สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายมาอัปเดตวันที่ 18 เมษา 2566 คุณยายรอไปรษณีย์มารับตะกร้าน้องบอนสีไปส่งเนี่ย ไปรษณีย์ยังไม่มาเลย แล้วก็นี่หน้าบ้าน คุณยายให้มาชมบอนสีหน้าบ้านของคุณยาย ดูดอกมะลิของคุณยายเนี่ย ดู น้องกำลังจะออกดอกเต็มต้นเลยเนี่ย ดู ดอกน้องหอมมาก ดูทุกช่อเลย น้องกำลังออกดอกแล้วมะลิของคุณยาย นี่นะ คุณยายมาอัปเดต ลูกค้าจะมารับ โอ้ย ไปรษณีย์จะมารับ เดี๋ยวคุณยายพาชมข้างบ้านนี่ ต้นลิ้นจี่ของคุณยายที่คุณยายปลูกไว้น้องเริ่มโตแล้ว และนี่ก็ ดอกไม้บ้านคุณปู่คุณย่า อันนี้ต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่หลานสาวปลูกไว้ดูดิ น้องโตแล้ว น้องกำลังมีดอกด้วยเนี่ย เชอรี่ ต้นเชอรี่ <laughs> แล้วก็มาเจอหลานสาวตื่นนอนมา <laughs> คุณยายแอบมาถ่ายหน้าบ้านดูดิ น้องมาลินตื่นนอนมายืนตรงหน้าต่างป้าหาคุณยายไม่เจอ <laughs> คุณยายมัวแต่มาแอบถ่ายข้างบ้านดูดิ หลานตื่นมาพอดีเลยนี่ บอนสีคุณยายมาปลูก ตรงต้นทุเรียนทุเรียนตายไปแล้วนี่ดู ชวนชมของยายดอกสวยมากเป็นดอกซ้อนๆเลยนี่ และอีกต้นหนึ่งก็เป็นนี่ บานขอบเป็นดำๆนี่ สวยมากเลยชวนชมของคุณยาย ดูลำต้นน้อง นี่ ชวนชม ดูดอกน้องสวยมากเลย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อน คุณยายมาอัปเดตข้างหลังบ้านนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยเอฟของคุณยายนะคะ โอกาสหน้าช่วยอุดหนุนใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ